สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปบวกเลขแบบเวทคณิตกันค่ะ โดยใช้จุดเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นการบวกแบบสองหลักนะคะ ห้า ห้าจำนวนนะคะ ไปบวกกันเลยค่ะ ใช้หลักการเดิมเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบวกแล้วเกินสิบ ให้จุดไว้บนเลขนะคะ แล้วก็เอาเลขหน่วยมาบวกต่อได้เลย อ่ะ ไปดูกันค่ะ สามบวกหกได้ เก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดก็สิบใช่ไหมคะ สิบเจ็ดก็ใส่จุดไว้ เอาเจ็ดมาบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ก็ใส่จุด ก็เอาสี่มาบวกห้าเป็นเก้า แล้วก็ใส่เก้าค่ะ ทีนี้มีจุดกี่จุดคะ จุดสองจุด ก็สองจุดก็คิดเป็นสอง ไปบวกกับเจ็ดได้เก้า เก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม ก็ใส่จุด สิบสามใช่ไหมคะ ก็เอาสามมาบวกต่อ สามบวกสามได้หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า เจอสิบก็ใส่จุด เอาห้ามาบวกหก ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ก็ใส่จุด แสดงว่าสิบเอ็ดก็เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูซิจุดมันมีกี่จุดคะ สามจุดใช่ไหม ก็จะได้เป็นเลขสามนั่นเองค่ะ ทำได้ไหมคะ วิธีนี้ก็จะดีตรงที่เราไม่ต้องบวกเลขเยอะๆ ไม่ต้องเป็นแบบยี่สิบ สามสิบนะคะ เราก็ค่อยๆบวกไปได้เลยเนาะ มันจะเป็นการที่ไม่ทำให้เราผิดพลาดนั่นเองค่ะ ลองบวกดูนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นเพียงช่องทางหนึ่งเนาะที่ให้เรียนรู้เพิ่มเติม แต่ถ้าใครคิดว่าแบบนี้มันยากกว่าแบบเก่า เราก็ใช้แบบเก่า แต่อันนี้เพื่อใครอยากรู้วิธีอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเรียนรู้กันได้เลยค่ะ